โอเคคนดูเมื่อกี้เนี่ยก็จะปิดแล้วนะครับมันก็เกิดแล้วนะครับไอ้บอสเนี่ย ตัวนี้เลยนะครับมันจะใช้ดาบอันเดียวกับผมนะเออแล้วก็จะเป็นเรื่องของหน้ากากด้วยหรือเปล่านะครับผมหรือว่าอาวุธที่ พวกผมต้องไปแลกอะนะครับผมอันนี้ผมโซโล่เลยคนดู โซโล่เลยช็อตเนี้ยอุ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 ้ยอะตายกูตาย เว็บไดบักเว็บบริการสุดคุ้มสำหรับเติม Robux เลยก็ว่าได้ rate หกถึง rate สิบนี่นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะอาจมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลอีกมากมายเช่นหูฟังหรือว่าอะไรต่างๆนะคนดูก็ลืมไปใช้บริการกันด้วยละกันนะครับมีระบบกลุ่มแล้วก็ ไอ ดี Pass ด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรคุ้มด้วยบอกเลยว่าเว็บนี้เนี่ยดีจริงๆลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยครับคุ้มมากๆบอกเลย โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผม KINGNONKD หรือว่าไดโนเสาร์สีฟ้านั่นเองนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน map Blox Fruits ในอัปเดตสิบสามเฮ้ย อีกแล้วสิบสามเลยสิบสองใช่ไหมเปาเนี่ยครับ โอเค เฮ้ยสิบสองเอ้ยกูอย่างชอบจริงๆเลยอัปเดตสิบสองเองนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะครับถามผมกันมาเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเงินส้มใช่ไหมนะครับผมเป็นเงินค่าใหม่ของเกม Blox Fruits นะคนดูเงินอันนี้เนี่ยสามารถเอาไปแลกไอเทมเช่นเป็นดาบหรือว่าไอเทมที่ค่อนข้างที่จะเท่ๆ cool ๆนี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันในคลิปดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้เนี่ยผมทำการมาสอนฟาร์มนี่นะครับผมค่า เอ่อเงินส้มนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมาบอกว่ามันทำอะไรกันได้บ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็ควรฟาร์มแบบไหนนะครับผมโอเคก็ใครอยากจะชมเนี่ยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยอยากรู้อะไรรีบคอมเมนต์กันเลยนะครับผมหรือว่าอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับผมโอเคใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะครับผม let's go ไปดูกันเลยครับผมโอเคนะครับผมมากันต่อแล้วนะครับผมก็เรื่องเงินม่วงไม่ใช่ดิ <laughs> เรื่องเงินส้มนะครับผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมจะเอาอะไรให้ดูเว้ยผมมีแค่ไอเทมเดียวนะเออนะครับไม่ต้องมาว่าผมผมมีแค่ไอเทมเดียวอันนี้ปะ ใช่หรือเปล่าวะขอดูแป๊บนึง เออใช่แล้วนะครับนี่ครับผม มันชื่อดาบอะไรวะรู้ปะ ภาษาอังกฤษกูไม่รู้นะครับเออไงกูไม่รู้จริงๆอ่ะนี่ครับผมแล้วไม่สรรหาด้วยอะไรไนบูอะไรสักอย่างไนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมเออนะครับก็อ่านไม่เป็นขอโทษด้วยนะครับมิดไนบูอย่างเงี้ยมั่วอีกแล้วเดี๋ยวคุณดูคอมเมนต์ด่ากูโง่แน่นอนนะครับโอเคครับดาบนี้นะครับ มันต้องใช้ค่าเงินส้มซื้อเนี่ยนะครับผมเอออ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนดีกว่านะครับมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสามไอเทมนะครับเป็นดาบนี้นะดูไว้นะคนดูครับจำไว้นะมีดาบนี้หนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีหน้ากากด้วยนะครับเป็นหน้ากากแวมไพร์เนี่ย อย่างชอบจริงเลยป่ะจะมีหน้ากากแวมไพร์ด้วยนะครับผมเออแล้วก็จะมีปืนด้วยนะครับปืนที่ผมยังไม่เคยเห็นเออยังไม่เคยเห็นเลยนะเออนะครับผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมก็เป็นปืนคล้ายๆปืนโบราณนะโอเคและอย่างหนึ่งส่วนอื่นส่วนอื่นส่วนอะไรแบบที่ขาดหายไปเนี่ยคนดูอาจจะยังไม่รู้นะครับอาจจะยังไม่รู้นะเออใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยว่าผมรู้แล้วตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะคือเป็นจุดเปลี่ยนฉายาให้คนดูอ่ะงงไหมผมจะลองเขียนนะคนดูนี่ เห็นไหมคนดูเห็นปะ เนี่ยปะ เออมันจะเป็นชื่อแบบนี้เลย The Fast Light ประมาณเนี้ยนะครับผมเออผมก็อ่านผิดอ่านถูกขอโทษด้วยนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการมาดูนะครับผมนี่คนดูจะมีฉายาต่างๆนานานะครับให้เราเลือก อันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ล็อกเนาะเฮ้ยยังไม่ล็อกอะไรมันก็ล็อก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 อยู่เป็นบางอันนะอืมก็คือให้เราเนี่ยเหมือนกับแบบ อ่ะสมมติผมจะเปลี่ยนนะเป็นอะไรดีถ้าผมมีนะที่ผมมีนะ ก็อันนี้เนาะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ผมก็เขียนปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไปคนดู เขียนปุ๊บปุ๊บ นี่จะเปลี่ยนไปเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เผื่อคนที่ไม่รู้นะป้าคนดูกลับเข้าสู่เรื่องเลยเดี๋ยวเราเจอกันที่เรือผีนะครับผมเรียกเรือผีนะโอเคเจอกันแล้วผมโอเคนะครับผมเพื่อน love อยู่ตรงไหนเนี่ยตอนเนี้ยเพื่อน love อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ข้างในเรือ
ข้างในเรือตรงไหนโอเคโอเคโอเคมาเดี๋ยวเรามาบอกดีกว่านะครับผมการปั๊มเนี่ยนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับหรือว่าเราจะบอกจุดซื้อก่อน ฮะ
จะซื้อ
อ่ะบอกจุดซื้อก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็อาจจะมั่วๆนะคนดูนะครับมาเดี๋ยวเราลองมาสำรวจห้องนี้ก่อนนะครับโอเคอาจจะมั่วๆนะคนดูตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็คือที่ซื้อดาบเนี่ยนะครับผมตรงนี้นะจะเป็นผู้ชายใส่แว่นคนนี้เลยนะครับผมที่ขายดาบนะผมซื้อมาแล้วนะครับก็คือเป็นดาบนี้เลยนะครับ skill อลังการมากคนดูดูดิ นะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวนะครับผมในคลิปต่างๆนานาแล้วแล้วแต่เอาง่ายคือช่องอื่นจะลงแล้วนี่นะครับผมแต่ช่องผมยังลงไม่ได้ลงนะครับโอเคมาตรงนี้ซื้อดาบใช่ไหมตรงไหนหน้าข้างบนนี้ก็มีนะตรงข้างบนนี้เป็นไหนตรงไหนเปาอยู่ดูวะ
ไหน มันมืด
อ่าเดี๋ยวหาหาก่อนต้องหาหาด้วยเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะครับผมแป๊บหนึ่ง คืองงทางไม่ไม่ใช่อะไรเนาะเปา
อืม
คืองงมากครับข้างในไม่มีข้างในไม่มีน่าจะอยู่ข้างล่างมากกว่าโอเคข้างในนี้ก็มีนะครับตรงนี้นะครับ quest ตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหน้ากากปะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปะ ขอดูก่อนน่าจะไม่ใช่นะครับ อ๋อ ตรงไหนเอ่ยข้างนอกแหละนะครับข้างนอกแหละฝั่งนี้แหละโอเค น่าจะฝั่งนี้นะ จะเป็น เอ็น พี ซี อ่ะคนดูอ่านี่นี่นี่เจอแล้ว โอเคมันจะเขียนในง่ายคนดู อี แอล เนี่ยนะครับผม อ่าเอ้ยอันนี้คืออะไรแป๊บนึง ดูก่อน อันนี้นะครับผมเลี้ยวมาด้านอ่าด้านฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับตรงนี้นะจะเป็นด้านของหน้ากากครับเป็นหน้ากากแวมไพร์ จะเพิ่มค่าวิ่งเร็ว แล้วก็จะเพิ่มค่าต่างๆนานานะครับผม โอเคและข้างล่างนะครับผมตรงนี้แหละ เป็นที่ซื้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมลองซื้อไหม ผมมีครบปะอ่ะครบพอดี อ๋อปืนนี่ครับผมนี่ซื้อปืนละนะครับเป็นปืนลักษณะแบบนี้ โอเคยิงไป ยิงรัวได้ปะ ได้เลยจะเหมือนกับปืนเหมือนเดิมครับ จะเหมือนปืนโรงงานเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมในการซื้ออาวุธต่างๆของเกมนี้นะครับผมที่อัปเดตมาใหม่มีแค่สามอย่างนะตอนนี้เองมาเปาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่านะครับการปั๊มค่าเงินส้มเนี่ยนะครับผมมาผมจะบอกก่อนนะสำหรับคนที่เลเวลเนี่ยพอสมควรแล้วเนี่ยควรปั๊มตรงไหนนะครับผมที่ปั๊มจริงๆเลยชิวๆสบายๆ ผมแนะนำนะครับเป็นโรงครัวเนาะผมแนะนำเป็นตรงนี้นะคนดูครับตรงนี้คือโรงครัวนี่เอง โอ้โหมันมันชิวยังไงมาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่ คนดูก็ซื้อ V ก็ได้หรือซื้อเท่าไหร่ก็ได้ V ก็แค่สองร้อยอ่ะอืมแล้วก็เอาผลปีศาจเป็นผลอะไรรู้ปะเป็นผลเนี่ยแหละตีไม่เข้านั่นแหละนะครับผมหรือว่าผลศาสตร์โซออนนั่นเองนะครับผม ก็ทำการมาฟาร์มเห็นไหมได้แล้วหนึ่งอันเห็นไหมโอ้โหอย่างชิลนะครับผมอย่างชิลสองอันแล้วเป็นไงสามอันแล้วเป็นไง ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ว่าเอ้ยเพื่อน <laughs> พอจะสู้เลย คือผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรเว้ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวนะครับผม หรือมีคนน้อยๆเนี่ยมัน drop เยอะมากครับผมหรือว่ามัน drop ตามเวลาก็ไม่รู้นะ คือผมได้รัวๆเลยคนคนดูเห็นปะเดี๋ยวตัวนี้จะได้หรือเปล่า นี่ผมได้รัวๆเห็นปะอีกแล้วอะทีละตัวเลยอะชิวๆเลยนะครับผม สบายๆครับผมค่าปั๊มแบบนี้ นะครับแล้วแต่ดวงด้วยนะ โอเคพี่บอกก่อนละกันเนาะโอเคนี่ผมจะลองตีไปเรื่อยๆนี่ไงมี skill ด้วยมี skill ด้วยบอกเลยขอเปิดเสียงหน่อยดีกว่านะครับผมเพื่อ เพิ่มอรรถรสนะครับผมอ่า โอเค แบบนี้ แบบนี้ เออ แรกจะจัดอ่ะเนาะเปา โอเคนี่ก็ไม่ได้ละนะครับผม
อืม
น่าจะเป็นด้านของเวลาด้วยเนาะเปา น่าจะเกี่ยวด้านของเวลาด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบสุ่มนะวันนี้มันแล้วแต่เวลาด้วยนี่นะครับผมเออ
ใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ปั๊มตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็แนะนำให้มาปั๊มตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ อ่อนหนอมนะครับผมอ่อนหนอมคืออ่อนดอยได้แหละนะครับกูเรียกว่าอ่อนหนอมนะ โอเคคนดูครับประมาณนี้สำหรับการปั๊มแบบ basic นี่นะครับโอเคการปั๊มอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยนะครับผมรอบอสเกิดครับมันจะแจ้งเตือนด้วยนะใครที่เห็นอ่า stream ผมที่แล้วก็น่าจะรู้นี่เองนะครับขอโทษด้วยคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตีให้โชว์ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับผมเออเพราะว่ามันต้องใช้จำนวนคนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมถามว่ามันอึดเท่าบอสรอไหม น่าจะเท่าๆกันเนาะ เออมันก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะโหดกว่าหรือเปล่าแต่แบบพอผมลุมก็แป๊บเดียวก็ตายอ่ะนะครับผมน่าจะเร็วกว่าบอสรอด้วยนะครับอืมบอสจะเกิดตรงนี้นะครับผมก็คือรอสองคืนใช่ปะเปา
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันอ่าเซิร์ฟเดียวเกิดแค่ตัวเดียวแล้วเนาะดีไง
ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้นะแต่ว่าว่าผมรู้แค่สองคืนเกิดครั้งหนึ่งนะเออแบบรอสองคืนไปเลยนะผมมันจะเกิดครั้งหนึ่งอะนะครับผมไม่ก็ต้องรอรอรอนะครับผมอะไรประมาณนี้บอสฆ่าได้เท่าไหร่นะครับผมบอสก็ฆ่าได้อ่าสิบนี่เองนะครับผมสิบค่าค่าเงินม่วงนะครับผมเออหรือว่าค่าภาษาอังกฤษก็ตามนั่นแหละนะครับผมเออครับผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นแล้วก็โทษด้วยแต่จริงอ่ะมันมันไม่ได้ มันไม่ได้อะไรมันไม่ได้อ่านยากเลยเว้ยผมผมแค่ไม่ศึกษาเว้ยคุณดูขอโทษจริงๆนะครับผมตรงนี้นะครับโอเคพี่ขอโทษจริงๆโอเคประมาณนี้การบอกเงินส้มนะว่ามันเกี่ยวกับอะไรเกมนี้นะครับเป็นการซื้อไอเทมต่างๆนานาเลยนี่เช่นปืนนะครับผมหรือว่าต่างๆนะครับผมที่คนคนสำหรับคนดูเนี่ยอาจจะงงๆว่าอัปเดตอะไรกันมาบ้างอะไรประมาณนี้นี่เองนะครับก็เป็นดาบเล่มนี้นะครับสวยมากนะครับก็ถามว่าคุ้มหรือเปล่าเนี่ยกูบอกเลยว่าไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มปะเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ก็เอาไว้ป้องกันตัวเนาะเอาไว้ป้องกันตัวดีกว่า
ต้อง
นะครับ
มันสวย
ใช่มันสวยดีนะครับผมก็เอาไปแลกกันได้นะครับผมก็วันเดียวได้แลกเลยนะครับส่วนผลปีศาจตื่นงั้นหรอแน่นอนครับมีทุก skill แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวก็ วันเสาร์จะรีวิวทุกผลปีศาจให้นะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ต่อใครเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด็กๆ bye bye ครับผม see you ครับผม bye bye เลยเปา
บ๊ายบาย
bye bye ครับผม see you ครับผมโอเคคนดูเมื่อกี้เนี่ยก็จะปิดแล้วนะครับมันก็เกิดแล้วนะครับไอ้บอสเนี่ย ตัวนี้เลยนะครับมันจะใช้ดาบอันเดียวกับผมนะเออแล้วก็จะเป็นเรื่องของหน้ากากด้วยหรือเปล่านะครับผมหรือว่าอาวุธที่ พวกผมต้องไปแลกอะนะครับผมอันนี้ผมโซโล่เลยคนดู โซโล่เลยช็อตเนี้ยอุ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 ้ยอะตายกูตาย ไม่ไหวไอ้เปาโคตรยากเลย
อ่า
จะตาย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 แล้วจะตายแล้วกูจะตายเร็วๆด่วนเปาอะไรเนี่ยภาษาอะไรเนี่ย
แป๊บนึง
โอ้โหแป๊บนึง ต้องเปลี่ยนภาษาป่ะนี่ อืม โอ้โห โอ้โห โอ้โหคนเดียวก็เฟี้ยวได้อะบะดิ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ เออกูแตก เปล่าไอ้เหี้ยอย่างยากเลย โอ้ ไปสู้ใครได้วะเนี่ยคนดูเออนะครับโอเคก็มาสู้แค่นี้พอนะครับหอมปากหอมคอกันยังเออนะครับผมเออเนี่ยคือมันผมไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยนะครับ ผมก็ปิดคลิปประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ see you ครับผมบ๊ายบายครับ